ท่านให้จิตเราอยู่กับคลื่นของไตรสรณคม คลื่นของพุทธมนต์ ถ้ามันไปทางโลกก็กลับมาไง ไปก็กลับมาไงไปก็กลับมาถ้าไปไม่กลับก็ไม่ถูกอ่ะตุ
ไปไม่กลับนะครับ
ใช่ไม่ถูก
อ๋อ
มัน <laughs> ไปเรื่อยๆไง มันไม่กลับ
อืม ก็คือพยายามยังไงก็ได้ให้เราอยู่ในคลื่นของบุญคลื่นของพุทธมนต์ให้ได้มากที่สุด
ถูกฮะ สัพพวิชาในพุทธศาสตร์มันอยู่ที่พุทธมนต์นะ
ครับ
มันไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะครูบาอาจารย์พระเจ้าในอดีตทุกองค์น่ะแล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะท่านอยู่ป่าอยู่เขาอยู่กุฏิอยู่คนเดียวน่ะ ท่านสวดมนต์ภาวนานะ ท่านไม่อ่านหนังสือนะ
ครับ
บางองค์อีสานเนี่ยรู้จักหลายองค์นะ มาอ่านหนังสือไม่ออกด้วย แต่สวดปาฏิโมกข์ได้ ท่านสวดได้ยังไงล่ะ จิตมันนิ่งจิตมันจำ แค่ฟังครั้งเดียวก็จำได้แล้ว เพราะจิตเป็นหนึ่งไง จิตเป็นหนึ่งไปหนึ่งไหนก็ได้ไงก็ควบคุมมันได้อะ
อืมครับ
ใช่ไหมล่ะแต่เราจิตเนี่ยโมวันหนึ่งสายไปในสายไปมา <laughs> เป็นเปรตมั่งเป็นพระอรหันต์มั่งเป็นโพธิสัตว์มั่งเป็นสัตว์เดรัจฉานเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะโหหลากหลายอารมณ์ แต่พอตายแล้วเนี่ยออกจากร่างเนี่ยมีสองอารมณ์นะบอกก่อน สุขกับทุกข์นะ มันทุกข์เพราะเหตุอะไร มันทุกข์เพราะมันไม่อยากออก ธาตุมันบีบมันไม่อยากออก อารมณ์มันก็ทุกข์กันเลยนะออกตอนนั้นมันบีบออกเนี่ย อารมณ์มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วออกไปแล้ว ไม่มีชาติให้เปลี่ยน ถ้าคิดถึงบุญได้ก็โอเคนะสาธุมันก็ไปบุญนั่นแหละ ถ้าคิดไม่ได้ก็เรียบร้อยแล้ว มนุษย์เปลี่ยนได้อารมณ์ เปลี่ยนเป็นพระอรหันต์ก็ได้นะ เปลี่ยนเป็นโพธิสัตว์ก็ได้ เปลี่ยนได้ตลอด
ครับ
ถ้าเราเปลี่ยนจนชินอ่ะ เปลี่ยนอยู่กับพระ ไม่ไปไหนอ่ะ อะไรจะเกิดขึ้นอ่ะตัวว่า
โอ้
ถ้าเราอยู่กับจักรพรรดินะเอา ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ กินนอนสวดมนต์นะ
ครับ
เวลาหิวก็ เช้าเขาให้กินก็ลุกขึ้นมากินไม่ต้องคุยกับใครมาก กินแล้วก็รีบไปนอนสวดมนต์นอน ไม่คุยกับใคร
เพราะอย่าง
กินนอนสวดมนต์ ไม่กี่เดือนกี่ปีก็พอจะรู้นะพูดถึง
ครับ อย่างเมื่อก่อนเวลาที่มีความทุกข์ความเครียดเราก็อยู่กับมันเป็นวันเป็นเดือน
โอ้ อมทุกข์อยู่นั่นน่ะ
นะครับ เศร้าเสียใจอย่างเงี้ยครับ
บันทึกอยู่นั่นน่ะ
ครับ
ระยะเวลาของกรรมเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ ท่านที่ชอบ คิดถึงเรื่องไม่ดีอ่ะ ซึ่งทำไม่รู้กี่สิบปีแล้วยังคิดอยู่นะ มันมานะกระแสมันมามันเพิ่มนะไม่ใช่ไม่เพิ่ม ปัจจุบันมันดึงอดีตไง <laughs> ลองผัวเมียด่ากันเนี่ยปั๊บเลย5 นาทีมาหมดเลยตั้งแต่ เจอกันครั้งแรกนั่นแหละ มันมาได้ไงอ่ะ
ครับ
ก็คือบันทึกตลอดเวลาทุกลมหายใจเขาออกช่วงที่อยู่ด้วยกัน มันก็มีทั้งดีและไม่ดีทั้งนู่นนี่นั่นอ่ะนั่นก็คือกรรมที่เราเห็นชัดๆอ่ะ
อืม
ทำไง จะทำไม่ให้มันมาล่ะ มันก็หาเรื่องให้มันเพลินก็คือสวดมนต์ภาวนาให้มันเพลิน เหมือนกับร้องเพลงให้มันเพลินอะไรโจ๊ะ ร้องเพลงให้มันเพลินน่ะร้องทั้งคืนเอา สวดมนต์ทั้งทำมันเพลินน่ะรับรองแล้วสวดทั้งคืนนั่นแหละเพราะมันเพลินไง แล้วมันก็จะมี option หลายอย่างนะไอ้ความเพลิดเพลิน <laughs> เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติธรรมเขาไม่ฝึกกันหรอกถ้ามันไม่เพลินถ้ามันไม่สุขจริงๆ เขาไม่ทำทีนี้เรา ทำยังไม่ถึงเลย ในอะไรก็ไม่เข้าใจเรื่องของธรรม
ครับ
เพราะทำไม่ถึงเนี่ย
อืม
ถ้าเราทำถึงเนี่ยเราก็จะเข้าใจอยู่ <laughs> ค่อยๆทำกันแล้วกัน อย่าเลิก
อย่าเลิก
ไหนๆก็จะตายอยู่แล้วล่ะ
ครับ
<laughs> แล้วก็จะเกิดอยู่แล้วล่ะค่อยๆทำไปอย่าเลิกกันแล้วก็อย่าหยุดกันแล้วกัน หลวงพ่อท่านสอนดีมากเลยตราบใดที่เองยังกินอยู่เนี่ยเองต้องทำนะท่านบอก ถ้าเองกินไม่ได้คือเองตายแล้วล่ะ เองทำไม่ได้แล้วถ้าเองทำไม่ได้เองก็กอกลับแล้วท่านบอก มนุษย์ในยุคนี้อายุมันสั้นท่านบอก100 ปี 40,000 วันวันหนึ่ง24 ชั่วโมง ประมาณไม่ใช่อยู่สักกี่วันเนี่ยตัวอยู่กี่วันเอ้าเนี่ยอยู่กี่วันน่ะนึกไปเดี๋ยว
ครับ
วัน24 ชั่วโมงเนี่ยอยู่กี่วันนะ เราไปย้อนไปอดีตนะ เมื่อไม่นานยังเป็นเด็กอยู่เลยตอนนี้แก่แล้ว มันไปเรื่อยๆไงวัฏจักรวัฏวนไปเรื่อยๆเพราะนั้นเราเข้าใจเรื่องการวนเวียน เวียนว่ายตายเกิด เวลาอนาคตเราเวลามีทุกข์เราก็จะไม่หาเรื่องให้ใครว่านะ หา ทำยังไงแค่บรรเทาทุกข์ได้ไง เวลามีสุขเราก็ไม่ติดไง เราก็ฝึกต่อ นี่คือการเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิดนะ